โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะท่านผู้ชมสวัสดีกันด้วยนะ วันนี้อยู่กับสาวถ้ำในค่ายของ PG ท่านผู้ชมสาวถ้ำเกมลูกและลูกโปรดของใครๆหลายๆคนนะ อันนี้คือสาวถ้ำที่มันอัปเดตมาฉบับใหม่ฉบับที่รายการจ่ายมันรวดเร็วไปไวกว่าเดิมไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตทำไมเป็นอย่างนี้ โอเคมา วันนี้ทุน1,500ท่านผู้ชม1,500หรือ1,400ว่าไม่ทันดูเมื่อกี้ท่านผู้ชมเพราะมันเป็นเงินที่เหลือจากเกมที่แล้วมันเป็นเศษที่เหลือนะ แอดก็ไม่ได้สังเกตว่ามันเหลือเท่าไหร่ท่านผู้ชมอ่ะแต่ก็มา สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเค อยากให้เล่นเกมอะไรก็ด้านล่างมีให้เม้นเสมอไม่ ผิดหลักแน่นอนมา ฟรีเกมฟรีแรกเริ่มกันเลย รออะไรแบบนานๆล่ะเรามันสายซื้อ กว่าจะลุ้นว่าจะเข้าได้โอ้โหเงินคงหมดแล้วมั้งซื้อเท่านั้นที่จริงโจ้ โอ้โหเคก็ไม่โดน เวลามันจะโดนหน้าแพงๆนี้ตั้งแต่มันอัปเดตใหม่เหมือนมันเล่นยากมากเลยอะสาวทำ อันนี้ไม่ได้โกหกนะ ก็คือแบบไปพูดคุยกันหลายคนแล้วว่า รู้สึกว่ามันกินยากไหมเดี๋ยวนี้ตั้งแต่อัปเดตใหม่ทุกคนก็บอกว่าใช่ ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงหลังจากอัปเดตมันถึงเป็นแบบนี้หรือมันต้องรอให้มันเสถียรกว่านี้หรือไม่อย่างไรก็ไม่รู้เหมือนกันเค นี่แหละ เคมันก็แบบมันก็ควรได้แล้วอะ บัตโทมาอัปเดตกันไปเลย มา300ก็ได้ มา bet 6จะรอดูดีว่า bet 6จะจริงใจหรือไม่เพราะเหตุใด ชึบ โอ้โห แจกแบบนี้นี่แจกหาช้อนตีนดีจริงๆเลย เอาอีกไหม โอเค โอ้โหไม่มีเข้า ยังวายังเงียบ เรียบร้อยว่ะ เจ็บจี๊ดมะพร้าวเผา โอ้โหโอเค แต่เดี๋ยวคงไม่มีรายการต่ออะถ้าวายมาแบบนี้ดูว่าอย่างสูง ว่าอย่างสูงเห็นกระโปรงแล้วเนี่ย โอ้โหจบเลย มันไส้มากเลยอะหน้าที่มันควรจ่ายมันก็แบบ ทิ้งขว้างอะ เออ ใจเรานี่แบบ เจ็บจี๊ดอะนะคุณผู้ชมเข้าใจไหม ความรู้สึกที่มันเฟลอะมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะคุณผู้ชม เฮ้ย อะไรวันเนี้ย เจอแต่เกม จ่ายแบบนี้วันนี้ เป็น2วันแล้วนะ3วันแล้วนะรู้สึก